สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ฝนตกแต่เช้าของ จังหวัดอุดรนะครับ ไก่ ได้ปล่อยวิ่งปล่อยเดินเล่น รู้สึกว่า มันจะสมบูรณ์ขึ้นเยอะเลยครับ กำลังสมบูรณ์ดีครับ วิ่งดีด้วย นี่ สองตัว ตัวนี้รอปีกนิดหน่อยครับทำเนื้อทำตัวอยู่ อีกไม่นานครับแป๊บเดียว แต่นี่ก็ปล่อยวิ่ง คู่กันไปก่อนครับช่วงนี้ ทำอะไรมากไม่ได้ครับฝนตกบ่อยมาก ปล่อยไว้ก่อนครับช่วงนี้ครับ ปล่อยวิ่งเล่นกันสองตัวครับ ฝนตกบ่อย ได้วิ่งได้อะไรนะครับไก่ คลายคิงครับ นี่ มีไก่หนุ่มอยู่หลายตัวอยู่ครับแต่ยังไม่ได้จับครับ รอทำเนื้อทำตัวตัวนี้ก่อนครับ รอปีกนิดเดียวครับปีกกับหางพอสิ้นเดือนนู่นแหละฮะสิ้นเดือนเต็มพอดีฝนหมด เราก็จะเริ่มเลี้ยงครับ <coughs> เริ่มเลี้ยงครับตัวนี้ ออกกำลังกายไปก่อนครับช่วงนี้ ไก่126 27 26ครับไม่เกินนี้ครับผมทั้งสองตัว นี่แต่ตัวนี้ยังอายุประมาณ7 เดือนกว่าครับ ตัวนี้ก็ประมาณ8 เดือนครับ8 เดือนกว่า9 เดือน รอปีกก่อนครับช่วงนี้ฝนตกบ่อย จะออกแดดออกมาได้ครับ เนี่ย ปล่อยวิ่งคู่กันไว้แบบนี้แหละครับ ไก่สมบูรณ์ดีนะ อันนี้ผมปล่อยวิ่งได้3 วันแล้วครับเนี่ยเพิ่งทำเสร็จ ทั้งสองตัวครับได้3 วันแล้ว แต่มองว่าความรู้สึก เหมือนมันจะสมบูรณ์ขึ้น ได้เดินได้อะไรดีขึ้นครับ ถ้าเป็นยืนในสุ่มตลอดเวลาไก่ไม่ค่อยสมบูรณ์ครับ ไก่ไม่ค่อยได้เดินไม่ค่อยได้ขยับตัว นะครับ ถ้ามันได้ขยับตัวบ่อยๆผมว่าน่าจะสมบูรณ์ขึ้นเยอะครับตัวนี้ เอามานี้หน้าซีด หน้าซีดเลยครับตัวนี้ถ้าเอามารอบแรก ส่วนตัวนี้ก็แดงสดอยู่แล้วครับ รอปีกรอหางอย่างเดียว ว่าจะปั้มไก่ก็ไม่ได้ปั้มแล้วครับฝนตกตลอดเวลา ขอบคุณในการรับชมนะครับ ฝากติดตามด้วยครับสองตัวนี้ครับผม ขอบคุณครับ